โอ้แม่เจ้าอะไรกันเนี่ย
เห็นไหมเบสออก อันนี้เบสเข้า เบสเห็นไหม นะ
อ๋อใช่
นะก็หึม นะ เนี่ยนะเยอะไปนะ เนี่ยต้องลดลงหน่อยบางทีดูยูทูบ ลดเบสลงหน่อยนะ ขนาดนี้ เป็นไงเย็นดีไหม เย็นไหม เย็นไหม เสือลาวเลยนะ
ตากลับพลิกผันเมื่อทุกอย่างคือเกมการเมือง อีเก้าอายแผนสังหารพลิกนรกวันอังคารที่สิบสอง
เห็นไหม
เมษายน ยี่สิบนาฬิกาห้านาที
นี่ตอนนี้เราได้ soundbar มาใหม่นะฮะนี่ ของ Cefla นี่โอ้โหนี่ตรงนี้เป็น sub Ceflar นะเนี่ย นี่เป็นไงล่ะ external subwoofer นะก็คือว่า sub อยู่ภายนอกนะ มีช่องต่อเนี่ย optical ต่อได้หมดเลยมีบลูทูธเชื่อมบลูทูธฟังเพลงได้หมดเลยนะ ยู เอส บี ก็ได้เนี่ยเขาบอกเห็นไหม aux in ก็ได้ ที วี in เนี่ย optical coax ได้หมดเลยนะ บลูทูธเห็นไหม แล้วก็ power เนี่ยโอเค อ่ะเดี๋ยวสวิตช์มาเดี๋ยวเราช่วยกันประกอบมา จะมีจอมา เปิดยังเปิดแล้วเนาะ อ๋อนี่สวิตช์มันมีตรงนี้ มีสวิตช์เปิด sub เห็นไหม นี่ แม่ตรงนี้ข้างหลังเนี่ยกดปุ๊บ แม่ขึ้นละ นะคราวนี้เปลี่ยนโหมดอ่ะเปิดทีวีแล้ว เปิดทีวีก่อน อ่าอันนี้มันจะเป็นโหมดนี่ เห็นไหมมีอะไรนะเขียนว่า เอ ยู เอ็กซ์
เอ ยู
อ่านี่อันนี้คือบลูทูธใช่ไหม บี ที อันนี้คือวิทยุ อ่า optical เป็นไงเนี่ย เอาลองเปิดหนังดิ
ช่วยบำรุงผิวนุ่มทุกครั้งที่อาบด้วยครีมอาบน้ำลักซ์สูตรใหม่
โอ้โห เป็นไง ใสกิ๊ก
หอมกลิ่นละมุนของดอกซากุระผสาน Moisturizing Essence สองเท่าและไฮยาลูรอน ช่วยบำรุงผิวทุกครั้งที่อาบเพื่อผิวดูนุ่ม ดูชุ่มชื่น ฉ่ำน้ำใหม่ลักซ์ดิวอี้ซากุระ
ไอแมวขังเราไม่ได้หรอก
เป็นไงล่ะ
แหกคุกอะไม่ยากสักนิด คุณกลับมาแล้วพวกเรา
อะ คราวนี้มันมีรีโมทไหนขอดูรีโมทเลยดิอ่ะ
ก็ แน่นอนฉันกลับมาเราเป็นครอบครัวนี่
อ่ะถือหน่อย
โอ้โหตัวทำพิษ
อะไร
รีโมทเนี่ยเราสามารถปรับลดนี่ได้
เออนี่ฉันเป็นบ้าหรือเขาพูดคำว่าครอบครัวนะ
ปรับลดเสียงเบสได้ถ้าเบสมันดังมาก
ฉันรู้แต่ว่า
รีโมท
ฉัน
นะ
ฉันคิดถึงพวกนายจริงๆนะ
โหมดเนี่ย มันจะมีเนี่ยโหมด
ทั้งหมดบ้างนะเพื่อน เร็วๆหน่อยเดฟขับเร็วๆหน่อย
นายขับฉันไม่เหยียบเร่งหรอก
เดฟคุณขับรถเหมือนหมีนอนหลับเลย
นะปิดเสียงทีวีได้ใช่ป่ะ
ได้
โอเคเอาวินคืนนี้พอแล้ว
พอแรงมาก่อน
เอาวินบอกว่าพอแล้ว
เฮ้ยดูสิเดฟปล่อยมือ
เฮ้ ถ้าพวกแกทำตัวดี
นี่
บางทีฉันจะให้พวกแกเรียกฉันว่าลุงเอียนอีกนะ
รีโมทมันมันสามารถนี่
ตกลงไหม
เบสบวกลบเบสพอดีนะลบเบส นี่
Bonjour, je m'appelle
อ่าเอาเบสออกหน่อยเบสดังไป
อ๋อถ้าดูเบสดังไปใช่ไหม
อ่าเห็นไหม นี่เอาเบสออก
โอ้แม่เจ้าอะไรกันเนี่ย
เห็นไหมเบสออก อันนี้เบสเข้า เห็นไหม นะ
อ๋อใช่
นะก็หึม นะ เนี่ย นะเบสออกเบสเข้าได้ นะแล้วก็เพิ่มลดเสียงตรงนี้
แคลร์
เฮ้ย
เข้ามาก่อนสิ
เอแคลรีน่า
เสียงใช่ไหม
เออเนี่ยเพิ่มลดเสียงเหมือนรีโมทนี่ไงบวกลดเสียง
หวังว่าคงชอบ offer ของเรานะ
และสำหรับชิป
รีโมท
วอลลุ่ม
เห็นป่ะ volume อันนี้เราปิดเสียงทีวีอยู่ใช่ป่ะ ฮะ ปิดเสียงทีวีอยู่ใช่ป่ะ ก็คือเปิดเสียงตรงนี้ได้เลย
ทีวีมิวอยู่
ต่อไปปิด นะ
เบสก็สักห้า
อ่าแล้วก็
เท่าไหร่
เมนูพวกเล่นในนี้ เล่นยู
ไม่
เอส บี เล่นอะไรเพิ่มเสียงอะไรอย่างเงี้ยกับบลูทูธเนี่ย รีโมทนะ
ฉันจะพูดแล้วนะ
อ่ะโอเคนะ มันมีมิวเสียงด้วยป่ะ
มิว
เลยนะ ที อ๋อเสียงแหลมเสียงทุ้ม
เบสใช่ไหม
อ่านี่
เอาละพวกเรามาลองใหม่อีกทีนะ
อ๋อนี่เบส
เอาละแล้วก็ร้อง
และอะไรเมื่อกี้คืออะไร
อันนี้คือเนี่ย
เอาสิร้องเพื่อลุงเอียน
อ๋อ treble เสียงแหลม
ร้องสิร้อง ทำไม
นะ
ทำไมไม่ร้องล่ะ ฉันบอกให้ร้อง
อ๋อ
ออทีใช่ไหม
อ่าเนี่ยเสียงแหลม
ใช่ใช่ใช่อ๋อ
อันนี้คือเบสตรงนี้ปุ่มปุ่มนี้คือเบส อันนี้คือแหลมนะ เนี่ยเบส อันนี้คือแหลมลดแหลม
ให้ชิปมังสามตัวร้องเพลง
อ่าเห็นไหม
ห้าสิบปี
ให้ใส่อันนี้ขึ้น อ่า
ต่อทุกภารกิจไปกับสาย
อันนี้สักห้า เบสเบสเจ็ดเลย เบสเบสห้าพอ
ใช่เพราะ
อ่ะลองดู
โซเลสศูนย์ศูนย์เจ็ดพยัคฆ์ร้ายทวง
เผื่อไว้แล้วก็ volume อันนี้เสียงแหลมเอาเอาสัก สี่นะ
อืม
เบส
เบสดังกว่านี้
เบสเอาสักห้าพอ เพราะมันสูงสุดเจ็ดอันนี้เปิดเสียง
แต่โชคชะตากลับพลิกผันเมื่อทุกอย่างคือเกมการเมือง Eagle Eye แผนสังหารพลิกนรกวันอังคารที่
โอเคไหม
สองเมษายน ยี่สิบนาฬิกาห้านาที
สุดยอดนะ
ที่พุ่งชน
เดี๋ยวลองเกาะบลูทูธดูนะอ่ะเนี่ยเดี๋ยวนะเปิดบลูทูธ อ่าบลูอ่ะลองดู เจอไหม
ชื่อ
บลูทูธอ่ะลองเกาะดู นี่เราปิดมิวเสียงก่อนเปิดบลูทูธ ได้นี่ไง ชื่ออะไร บลูทูธมันเด้งละ
ใช่เนี่ย
อ่า
ใช่ไหม
ใช่ไหม
อ๋อเนี่ย M หนึ่งพัน
เออ อ่าอ่ะลองเปิด YouTube ช่องพ่อได้ลองเปิดที่พ่อไปเขาใหญ่ดิ ไอ้ ลองเสียงหน่อยดิ อ่ะ เนี่ยกดช่องพ่อ นี่ไง เปิดเสียงหน่อย
เคยไปเขาใหญ่ไหมครับ
เฮ้ย
เคยครับ ไม่เคยเลยครับเคยไปอยู่ครั้งหนึ่งครับ
เขาใหญ่ เคยค่ะ
ลองฟังเสียงเพลงดู โอ้เสียงกระหึ่มไปไปตั้งนู้นดิ
ไปหรือซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปเขาใหญ่
ทางนี้เออไป ไหนเปิดเสียงรีโมทอยู่ไหน
ไม่เคยเลยไม่เคยเลยไม่เคยเลย
รีโมทอยู่นะ เสียงไหนอันนี้เราเราไม่ได้เปิดทีวีนะเราไม่ใช่แต่เราเปิดจากนี้
มันดีๆเลยเนาะ ไม่น่าจะไหว
ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากลองอยากลอง
ยังไม่เคยครับ
โอ้เสียง
น่าสนนะครับผม
เราไปกินมาม่ากันข้างบน โคตรฟินเลย
อ้าว นี่ นี่เปิดจากโทรศัพท์นะ โอ้ เป็นไงล่ะ เพิ่มเบส นะ เยอะไปนะ เนี่ยต้องลดลงหน่อยบางทีดูชุบ ลดเบสลงหน่อยนะ ขนาดนี้ เสือลาวเลยนะ นี่เปิดกับมือถือตัวนิดเดียวนะตัวนี้ เสียงยังไปได้เยอะนะเสียงได้เยอะเลย นี่เพิ่งเท่าไหร่เองยี่สิบหกเอง ดัง
ดังเลย
ดีนะ เปิดนิดเดียวนี้เปิดเพลงได้เลยลองเปิดไหนลองเปิดเพลงไง เปิด YouTube ดูได้เลยนะเปิดเพลงฟังได้เลย กระหึ่มดีนะ เนี่ยซับ สองพันกว่าบาท อ่า ไง เดี๋ยวนี่แหละ เดี๋ยวมันจะแบบสูงมากเลยสูงลูกหูลูกตาเลย เสือลาวนะเหมือนดูหนังเลยนะ
เพลงแบบว่า
ต่อบลูทูธตัวนี้มันเป็นโหมดนะเปลี่ยนโหมด เปลี่ยนโหมดได้นี่
นี้ก็ยังมีการซักซ้อมมีการเตรียมความพร้อมแผนรองรับอุบัติเหตุฉุกเฉินต่างๆไว้แล้วด้วยนะคะ
หยุดเลย อันนี้วิทยุเดี๋ยวเราค่อยต่อสายนี้ เนี่ย นะเอามือจับแล้วชัดเลย
แล้วก็ยังได้ทำการประสานกับผู้นำท้องถิ่นค่ะ
นะ เนี่ย
อ๋อ
ให้ช่วยกันเป็น
อันนี้ก็เป็น optical
ทนายเดชาและแม่ของคุณแตงโมเดินทางไปที่
นะ อันนี้เป็น
โคเอ
coax coax เราไม่ได้ต่อนะ แล้วก็อันนี้เป็น aux in เราไม่ได้ต่อ อันนี้เป็นบลูทูธมาต่อไหม เชื่อมอัตโนมัติอัตโนมัติเลย
ใช่เพราะว่าไม่ได้ปิด
อ่า โอเคเยี่ยม อ่าเช็คภาพนะ เอามา กระหึ่มนะ ฟังชัดกว่านั้นอีกเยอะเลย
เยี่ยม